นี่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานและเป็นจุดตายหมอแอร์หลังจากมีการสั่งซื้อยาจำพวกนี้จากอย.แล้วหลังจากนั้นก็ต้องส่งข้อมูลของคนไข้ที่คลินิกนั้นๆจ่ายยาจำพวกนี้เช่นชื่อสกุลคนไข้เลขสิบสามหลักของคนไข้ประวัติของโรคจำนวนยาที่สั่งให้คนไข้ไปรับประทานเพื่อรักษาข้อมูลพวกนี้ต้องส่งที่อย.เพื่อทำข้อมูลสรุปเพราะเป็นยาควบคุมความชั่วช้าของหมอแอร์ยังไม่หมดแค่นี้นะเพราะทางตำรวจปสปราบปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่อย.พบว่าสิบสองคลินิกมีการนำชื่อคนตายไปแล้ว มาสวมเป็นบุคคลขอเบิกยาประเภทสองออกไปมีรายชื่อผู้เสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาปรากฏเป็นบุคคลที่มาสวมเบิกยาวัตถุออกฤทธิ์กับคลินิกตรวจสอบย้อนหลังไปสองเดือนมีรายชื่อผู้เสียชีวิตสามร้อยเจ็ดสิบคนเอาชื่อคนตายสามร้อยเจ็ดสิบคนท่านผู้ชมมาสวมเบิกยาก็เลยถามต่อว่าเอ๊ะแล้วหมอแอร์มันเอาชื่อคนตายพวกนี้มาจากไหนก็อีหมอแอร์นี่แม่งเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์อยู่ในมือตำรวจมันจะไปเอาที่ไหนล่ะ